Welcome back to my YouTube channel Mobile Zone วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด Infinix Note 12 Pro 5G 2026 ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากในปีนี้สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือสเปคแรง ราคาไม่แพงรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก เรามาเริ่มกันเลยครับ Infinix Note 12 Pro 5G มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด FHD บวกให้สีสันสดใสและคอนทราสต์ที่ชัดเจน การดูวิดีโอเล่นเกมหรือท่องโซเชียลมีเดียถือว่าลื่นไหลมาก ไม่มีสะดุดตัวหน้าจอยังรองรับการสัมผัส 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมมีความ smooth สูง ด้านดีไซน์ตัวเครื่องบางและน้ำหนักเบาถือจับถนัดมือฝาหลังเป็นกระจกเงาและมีเฉดสีให้เลือกหลายสีทำให้ดูพรีเมียมกว่าราคาจริงขอบเครื่องเรียบง่ายแต่แข็งแรง ตัวเครื่องมีการจัดวางกล้องหลังในแนวตั้งพร้อมแฟลชคู่ทำให้ถ่ายรูปได้สะดวก เรื่องกล้อง Infinix Note 12 Pro 5G มาพร้อมกล้องหลัง 108 MP พร้อม AI ที่ช่วยปรับแต่งภาพให้อัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะถ่ายกลางวันหรือกลางคืนก็ให้ภาพที่คมชัด รายละเอียดครบแถมยังมีโหมด Ultra Night สำหรับถ่ายในที่แสงน้อยโดยไม่ต้องพึ่งแสงแฟลชมากเกินไป กล้องหน้า 32 MP สำหรับเซลฟี่ก็ถือว่าคมชัดทำให้ภาพหน้าชัดหลังเบลอสวยงาม ด้านประสิทธิภาพใช้ชิป MediaTek Dimensity 920 พร้อมแรม 8 GB และความจุภายใน 256 GB ทำให้การใช้งานทั่วไปแอร์และเล่นเกมกราฟิกสูงสามารถทำได้ดี ไม่มีอาการหน่วง แม้เปิดหลายแอปพร้อมกันก็ยังทำงานลื่นไหล มาพร้อม Android 14 ครอบด้วย XOS เวอร์ชันใหม่ที่มีฟีเจอร์หลากหลาย เช่นการปรับแต่งธีมการจัดการแบตเตอรี่และโหมดเกมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งวัน การชาร์จเร็ว 33W ทำให้คุณชาร์จเต็มได้ภายในเวลาประมาณ 70 นาทีถือว่าสะดวกมากสำหรับคนที่ไม่อยากรอชาร์จนาน ระบบเสียงลำโพงคู่ให้เสียงดังและชัดเจน รองรับ Dolby Atmos ทำให้ประสบการณ์ดูหนังหรือฟังเพลงเต็มอิ่มยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ 5G ทำให้การดาวน์โหลดหรือสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงไม่มีสะดุด ข้อดีของ Infinix Note 12 Pro 5G คือสเปคครบครันราคาจับต้องได้หน้าจอสวยกล้องคมชัดและแบตเตอรี่อึดแต่ก็มีข้อสังเกตบ้างเช่นตัวเครื่องไม่กันน้ำและวัสดุบางส่วนยังเป็นพลาสติก แม้ว่าจะดูพรีเมียมแต่ก็ต้องระวังการตกหล่น สรุปแล้ว Infinix Note 12 Pro 5G 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากได้มือถือสเปคแรง จอ AMOLED ลื่นไหลกล้องคุณภาพดี และแบตเตอรี่อึดในราคาที่ไม่แรงจนเกินไปเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปเล่นเกม หรือแม้แต่ถ่ายรูปสวยรูปสวย อย่าลืมกดติดตามช่อง MOBILE ZONE ของเราสำหรับรีวิวมือถือรุ่นใหม่ๆข่าวสารและเทคนิคดีๆ ในการเลือกสมาร์ทโฟน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวเด็ดๆของเรา